เอโยต้องขอกราบสวัสดีด้วยนะครับทุกคนครับอยู่ผมจีโน่และในวันนี้ผมจะมาหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนที่มีชื่อว่าประกาศิษย์นะครับซึ่งประกาศิษย์ในวันนี้เขาเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้แหละเขาชวนผมมาเล่นเกม Free Fire ความจริงก็ไม่ใช่หรอกกูเป็นคนเล่นเป็นคนที่ชวนเข้ามาไอ้เหี้ยหัวละเอาละไม่ต้องพูดมากผมซื้อของหมดแล้วผมซื้อ AK47 กับเขาเรียกอะไรว่าลูกซองซองยาวนะครับผมจะไปลากหัวให้เขาดูกันนะครับ ทุกคนไปเลยมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตั้ง ice wall ไอ้เหี้ยมันตั้ง ice wall ไอ้เหี้ย แม่งเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งมึงหลบหนีมึงลิงวีเหี้ยตั้ง ice wall ทำไมเฮ้ยมึงโดนกูยิงแตกแน่เฮ้ยเกือบตายทุกคนผมเกือบตายไอ้เหี้ยอ้าวเหี้ยมันมีช่องโหว่กูต้องคลานออกไปแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้สัตว์อย่ามาทำแบบนี้กับฉันไอ้เหี้ยโอ้โหมันตั้ง ice wall มันตั้ง ice wall ทุกคนมันตั้ง ice wall โอเคเราจะเข้าบ้านหลังนี้กันนะครับเราจะเข้าบ้านหลังนี้ครับโอเคออกไปเลยเฮ้ยโอ้เหี้ย เมียงแม่งเฮีย ice wall ice wall กูตั้ง แล้วมึงอยู่ใกล้วงทำเพื่ออะไรวะเอาละทุกคนเราต้องไปฮิวเลือดกันละโอเค ตอนนี้ผมกำลังฮิวเลือดอยู่นะครับโอเค ผมจะไปใส่มันแล้วใน3 2 1ไอ้เหี้ยวงมาชิบหายละมี ทำอะไรของมึงวะ <laughs> จังหวะนี้ก็วิ่งไปยิงเลยครับ ทุกคนโอ้ผมตายทุกคนโอ้ไม่นะเขาชนะผมได้ ความจริงว่าผมจะลองแล้วนะแต่มัน เอาละรอบนี้ล้างตากูไม่ไว้ให้มึงอยู่แน่ไอ้เหี้ยมึงโดนกูใส่แน่โป้งโป้งยิงโป้งโป้งไปมึงตั้ง ice wall เหรอมึงตั้ง ice wall แล้วมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอไอ้เหี้ย โอเควิ่งใส่แม่งเลยไอ้เหี้ยมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวหรอโดนลูกซองกูโอเคกูจะตั้ง ice wall กูจะวิ่งใส่มึงไอ้เหี้ยโป้งโป้งโป้งยิงใส่มันตั้งเหี้ยอะไรของมันว่าระเบิดสีม่วงเนี่ยผมไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรแต่ผมไม่แคร์ผมจะไปฆ่ามาแล้วเสียงแม่งก็สะท้อนด้วยแล้วก็ยิงโป้งโป้งแล้วโหมันทะลุ ice wall ได้ทุกคน oh my god เธอตายไปไส้โง่ฮ่าฮ่า easy กูชนะมึงเว้ยฮ่าฮ่า ล้านล้านได้หนึ่งแต้มรอบที่สาม แถวนี้มันอยู่ที่ไหนวะผมไม่รู้เลยว่ามันอยู่ที่ไหนครับทุกคนครับตอนนี้ผมกำลังตามหามันอยู่ไอ้เหี้ยฮัลโหลประกาศสิทธิ์อยู่ไหมมึงอยากโดนลูกซองใช่ไหมเฮ้ยทุกคนครับเจอมาแล้วเฮ้ยมันวิ่งผ่านหน้าไปเลยเอาละผมจะไปฆ่ามันตอนนี้เลยประกาศสิทธิ์อยู่เลยเจอมาแล้วเหี้ยต้องตั้ง ice wall แล้วต้องตั้ง ice wall โอเคไม่ตั้งเหี้ย โอเคตั้ง ice wall ไว้ตรงนี้เพื่อความปลอดภัย เอาละมึงอยู่ที่ไหนวะ ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะวิ่งไปไหนวะ โอเคโอเคผมเจอมาแล้วเจอมาแล้วโป้งโป้งยิงบินได้ตั้ง ice wall ไว้ ละเจอลูกซองกูเจอลูกซองกูโดนด้วย จุกจุกเลยครับเกือบตายเลยนะ โอเคไอ้เหี้ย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 ไอ้เหี้ย oh my god แล้วมันจะทำได้ไงวะโยนแขว้งระเบิดไปแม่งเลย ไอ้เหี้ยโอเคผมตอนนี้เราต้องรอมันครับว่ามันจะมาไหมดักไว้ตรงนี้โอเคไม่มาวิ่งใส่เลยโอ้กี้กูโยนระเบิดควัน ตั้ง ice wall เยอะๆแล้วทุกคน oh my god ยิง ไอ้เหี้ยทุกคนแม่งมันโคตรกวนตีนเลยประกาศสิทธิ์นี่แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวิ่งหนีวิ่งหนี เอาเรา ดักมันเลยตรงนั้นตรงไอ้เหี้ยเกือบตายมันเกือบตายเลือดมันเหลือน้อยมากโป้งไอ้เหี้ยแม่งตายยากจังเลยเหี้ย โอ้ไอ้เหี้ยมึงตายยากแล้วนะโป้งโอ้ยเหี้ยจัง มึงอึดจังเลยวะไอ้เหี้ย โป้งตู้โอ้โหมึงตั้งไอ้วอตรงหน้ากูเลยโอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยมึงใกล้ตายแล้วมึงจะตั้งไอ้วอหาส้นตีนเลยวะเหี้ยวงแรงมากวงแรงมากโอ้กูตายไอ้สัสเอาเป็นว่าสิ่งที่ทุกคนเห็นไปเมื่อกี้มันไม่ใช่ความจริงกันแล้วกันนะครับทุกคนนะครับผมกำลังจะไปฆ่ามันนะครับผมก็เจอมังกรบินได้ด้วยนายเหี้ยกูเจอมึงแล้วโดนลากหัวคมแน่ เอาละผมเอาซองชาร์จมาด้วยนะครับซองชาร์จไม่รู้ว่ามันคือซองชาร์จนะแต่ผมไม่รู้อ่ะผมก็เอามาแล้วผมว่ามันน่าจะไม่ใช่ซองชาร์จแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้ประกาศสิทธิ์แม่งกวนส้นตีนมาก เอาละโอเคผมต้องวิ่งใส่มันละโป้งวางไอ้วอลรัวๆเลยแล้วมันวางอะไรวะม่วงๆไม่เข้าใจ เหี้ยเหี้ยกำลังตึงมือกำลังตึงมือมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งเหี้ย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  อย่างนี้มันโดนฆ่าแล้วมังกรทำไมมันจับไอ้กล่องเหี้ยอะไรวะเฮ้ยโคตรกวนตีนเลยเอาปืนสั้นไปกินซะ เดี๋ยวมึงเจอปืนสั้นกูโจรปืนพกกูเนี่ย เอาละปืนอะไรไม่รู้ค่ายลูกซองโอ้โหแม่ง damage น้อยชิบหาย โอเคผมว่าเราต้องเปลี่ยนเป็นลูกซองแล้ว ลูกซองน่าจะแรงมากๆเอาละโอเค ผมจะวิ่งใส่มันแล้วครับใน3 2 1โอเคไป let's go let's go เคมโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งตั้งไอ้วออัดหน้ากูเลยไอ้เหี้ยเอา ฆ่ากู
First blood.
ตายไปไอ้ควายฮ่า easy แม่งโคตรเดือดเลยเหี้ย จีโน่ล้านล้านล้านได้2ประกาศสิทธิ์ได้2รอบที่5เอาละเราต้องวิ่งใส่มันแล้วผมมีกลยุทธ์คือว่าผมจะทำการวิ่งใส่มันแล้วก็ทำการเอาปืนอัดหน้ามันเลยครั้งเดียวแค่นี้ครับ โอเคผมจะเอา AK-47 ไปยิงหน้ามัน ผมเจอมันแล้วผมเจอมันเจอมันละ เหี้ย damage แม่งแรงชิบหาย โอ้ยเหี้ยแม่งตั้งไอ้วออัดหน้ากูเลย โอเคผมจะวิ่งไปตรงนี้ผมจะวิ่งไปตรงนี้ผมจะวิ่งไปตรงนี้โอ้กูตาย
First blood.
ไอ้เหี้ยมึงฆ่ากูปืนมึงแรงจังเลยว่าเอาปืนพกยิงกูเหรอเอาเป็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไปเมื่อกี้มันไม่เคยมีจริงในโลกกันแล้วกันนะครับทุกคนมาตอนนี้ผมกำลังวิ่งไปหาประกาศสิทธิ์นะครับแล้วตอนนี้เขาอยู่ไหนวะ โอเคผมเจอเขาแล้วแล้วทำไมมึงไปยิงปืนเล่นวะเจอแล้ว เหี้ยมึงโดน AK กูเนี่ยตอนนี้ผมเอาซองชาร์จมันด้วยครับผมไม่รู้ว่ามันคือซองชาร์จนะผมว่าน่าจะใช่แหละ ซองชาร์จโคตรแรง โอ้ my god โอเคผมเจอ ตายแล้วตายตายตายไม่ตายไม่ตายโอเค เอาซองไปยิงเอาซองไปยิงโป้งตายฮ่าฮ่าฮ่าเอาละเห็นไหมบอกแล้วไง
First blood.
เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นล้านล้านล้านจีโน่ได้3/3รอบที่7เมื่อกี้เดี๋ยวรอบที่4ไม่ใช่หรอโอเคเอาละผมจะขออนุญาตตัดไปตอนที่สู้กันเลยแล้วกันตอนนี้อ้ายกำลังวิ่งไปด้วยความรวดเร็วกันนะครับทุกคนผมกำลังวิ่งไป แล้วผมก็เจอกับ ยางรถแล้วผมก็โดดขึ้นสูงมากแล้วตอนนี้ผมก็เจอประกาศสิทธิ์แล้วแล้วเราก็จะฆ่ามันครับโอเคผมยิงไม่โดน โอ้ โธ่ไอ้เหี้ยแม่งหลบเข้าบ้านแล้วโอเค ผมจะทำการใช้ปืน นี่ครับยิงแม่งเลย โอเคใช้ AK-17 นะครับ AK-17 ยิงไป ผมจะวิ่งใส่มันแบบความบ้าคลั่ง ผมเจอมันแล้วผมเจอมันแล้วไอ้เหี้ยผมเจอมันแล้วผมเจอมันแล้ว ผมจะยิงโอเคไม่โดนไม่โดนมาเดี๋ยวผมจะวิ่งออกใส่เลยใส่เลยใส่เลยปืนพก damage แรงมาก10เด้อ เอาละเจอ AK-17 ใส่ โอ้ยเกือบ ยิง โอเคมันใกล้ตายแล้วผมว่ามันน่าจะใกล้ตายแล้วลงระเบิดใส่แม่งเลย เอาละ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 ยิง ยิงไอ้เหี้ยมันใช้ซองชาร์จมันใช้ซองซัดไอ้เหี้ยเอาละทุกคนตอนนี้ผมกำลังจะไปฆ่ามันนะครับ
First blood.
แล้วผมกำลังดักมันอยู่ที่นี่ โอเค ผมไม่รู้ว่าผมจะชนะมันไหมแต่ดูจากสภาพแล้วผมน่าจะแพ้มันแน่นอน ละมั้ง ก็พูดไปลอยๆแค่นั้นแหละโอเคมันมาละยิงมาเลย โดนแม่โดนซองชาร์จโดนซองชาร์จโดนซองชาร์จ โดนซองชาร์จไอ้เหี้ย
First blood.
ผมตาย <laughs>